ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานครับ ไม่ได้ปั่นเลยครับ สำหรับวันนี้ก็จับมาปัดฝุ่นสักหน่อยครับ หลังจากไม่ได้ปั่นไปประมาณสัก 2 เดือนกว่านะครับ สำหรับเจ้า Pinelli Z9 ปี 2020-2021 ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จะปั่นเบาๆนะครับ ภายในหมู่บ้านนะครับ จากหน้าหมู่บ้านถึงท้ายหมู่บ้านนะครับ ก็ระยะทางไปกลับก็ประมาณสัก 3 กิโล 4 กิโลโดยประมาณนะครับ 1 รอบนะฮะ ก็ไม่ได้ปั่นมาซะนานเลยครับ วันนี้จับมาปัดฝุ่นสักหน่อยครับ แขวนมายาวนานครับ ฝุ่นเกาะเต็มเลยฮะ ลมยางก็รู้สึกว่าจะนิ่มๆลงนะครับ ก็จัดการเติมลมยางเช็ดปัดฝุ่นสักหน่อยก็ เอามาปั่นเล่นในหมู่บ้านนะครับ เนื่องจากไม่ค่อยมีเวลาครับพักนี้ ปฏิบัติหน้าที่ซะส่วนใหญ่ครับ ก็ปั่นทีไรก็รู้สึกว่า ชื่นชอบเขานะครับ เจ้า Pinelli Z9 ปี 2020-2021 นะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ช่วงนี้ได้ปั่นบ้างไหมครับ ปกติแล้วผมก็จะไปปั่นสนามฟ้านะฮะ สนาม สุวรรณภูมิหรือสนาม สุขมงคลจิตนี่นะครับ แต่ก็ห่างหายไปนานนะครับ ไม่ได้ไปมา 2 เดือนแล้วครับสนามเนี้ย ก็วันนี้ว่างช่วงบ่ายๆก็เลยเอามาปั่นซะหน่อยฮะ ปั่นเล่นในหมู่บ้านนะครับ ก็นานๆปั่นทีก็เอาเรื่องเหมือนกันนะฮะ ก็ดูจากไมล์แล้ววันนี้ก็ได้ประมาณสัก 12 กิโลนะครับ วนไปเวียนมาในหมู่บ้านเนี่ยฮะ จากหน้าหมู่บ้านถึงท้ายหมู่บ้านครับ ก็สำหรับช่วงนี้ก็อากาศแปรปรวนนะครับ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ปลอดภัยจากโรคโควิดนี้สักทีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ